ทักทายผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พามาเที่ยววัดกัน พาผู้ชมทางบ้านค่ะมาอยู่ที่วัดดอนขนาดนะคะ อยู่ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ วัดดอนขนาดค่ะ เราเข้ามาในฟักทองลูกใหญ่ เดี๋ยวจะพาเดินออกไปด้านนอกปะไปเดินออกไป มากับเพื่อนสาว เพื่อนสาวเดินทางมาจากมาเก๊าฮัลโหล เพื่อนสาวมาจากมาเก๊าพาเพื่อนสาวมาเที่ยววัดดอนขนาดมาไหว้พระค่ะ ออกมาจากฟักทองแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะ ฟักทองนี่ฟักทอง ใครยังไม่เคยมาได้นะ แล้วเราจะเดินข้ามสะพานไปฝั่งโน้นไปไหว้พระ แล้วก็ไปไหว้พญามุจลิน พญามุจลินอยู่ด้านนู้นนะคะ สวยงาม ใครยังไม่เคยมาเชิญชวนมาได้นะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ ตอนนี้นครปฐมมามีสถานที่ท่องเที่ยวมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ สามารถมาเที่ยวได้ พญานาคตรงนั้นแหละชื่อพญามุจลิน แล้วดูพระนอนองค์ใหญ่ สวยมากเลยอะ่ะ บรรยากาศดีด้วยนะร่มรื่นร่มรื่นมากเลยวัดแห่งนี้ วัดดอนขนาดค่ะ
ถ่ายวิดีโอสักแป๊บสิ
อำเภอเมืองนะคะ ตรงนี้คืออำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม
ของกินใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยไหมเขา ทำให้น้ำไอ้เนี่ยบำบัดน้ำเสียเนี่ย ที่ทำน้ำพุพุ่งขึ้นมาแบบเนี้ย ตอนนั้นมาก็คือพญานาคยังไม่เสร็จสมบูรณ์ วังพญามุจลินนาคราชนี่ แล้วหนูมีเสียงเพลงด้วย สวยนะเธอ อ่ะไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวถ่ายรูป พี่แขกมา
เรียกมา
จับภาพหน่อยดิ หันหน้ามา ด้านหลังจะได้เห็นกว้างๆสวยๆ
ฝนจะตกแล้วนะรีบถ่ายนะ
โอเค ไม่ได้ถ่ายลงไอ้นี่นะลง YouTube นะ
อ๋อลงยูทูบ
เห็นภาพกว้างๆโอเค พาเพื่อนสาวมาไหว้พระ ไป สวยนะ ใครยังไม่เคยมาเชิญชวนนะคะ สถานที่สวยงามค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คแล้วก็มาไหว้พระ ขอพร พระนอนองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ พญามุจรินนาคราชค่ะ สวยอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ข้างบน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ ดอกไม้ไหว้พระนอน แล้วแต่ศรัทธา ทำบุญแล้วแต่ศรัทธา ไม่มีดอกไม้อ่ะ
ไม่เป็นไรไปไหว้เฉยๆนะ
ไหว้เฉยๆเราขึ้นไปไหว้เฉยๆก็ได้
ไปไหว้แล้วก็ทำบุญไป
แล้วก็ ทำบุญหยอดตู้ทำบุญเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะมาวันหยุดนะคะตะเลิกแล้วก็ว่าเสาร์วันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะ
แต่ที่คนเยอะใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยสบายเนาะเดินเนาะ
ถ้ามาแบบนี้นะ มาวันธรรมดาแบบนี้นะคะ
วันธรรมดาจะไม่เบียดกับคน จะไม่ต้องไปยุ่งกับใคร
ตรงนี้ขึ้นอำเภอเมืองใช่ไหมคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมตำบลดอนยายหอมเหรอคะ อ๋อโอเค ตำบลดอนยายหอม เราอยู่นครปฐมแท้ๆเรายังไม่มั่นใจเลยสาธุสาธุ ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนค่ะแต่ไม่มีดอกไม้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระขอพรท่าน องค์พระนอน วัดดอนขนาดตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งค่ะถ้าใครมานครปฐมแล้วเชิญชวนแวะมาไหว้พระขอพรกันนะคะสถานที่โล่งๆแบบนี้ค่ะบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ ก็ ไม่เป็นไรมั้งเราขึ้นไปไหว้เราทำบุญแล้ว
ไม่เป็นไรเราหยอดตู้ไปแล้ว
หรือว่าแล้ว ไม่เป็นไร ถอดรองเท้าไว้ข้างล่างใช่ไหม
เดี๋ยว เราหยอดตู้ไปแล้วเราไปยกมือไหว้เฉยๆก็ได้
ถอดเท้าไว้ข้างล่างคือ ไป
เอาบุญไปฝากทุกท่านนะคะขอพรร่วมกันนะคะ FC ที่อยู่ทางบ้านค่ะ FC ที่อยู่ไกลเนาะไม่มีโอกาสได้มา
รู้สึกฝนจะลงแล้วค่ะ
ใช่ดิ
ไปปล่อยแล้ว
ลงเม็ดแล้ว
ลงแล้ว
ไม่ทันแล้วนี่มันเยอะด้วยนะ
<laughs> สาธุสาธุสาธุ
แค่ไม่ทันแล้ว
ฝนตกแล้วค่ะจะขึ้นไหม
เราแค่ไหว้ตรงนี้ก็พอ
ขึ้นไหม
มาไหว้แล้ว
อยู่ดีๆนะฝนมาโอ้ยเทวดารดน้ำมนต์ให้ค่ะ เนี่ย เอาบุญไปฝากทุกท่านนะคะ
ฝนตกฝนตก
เอาบุญไปฝากทุกท่านค่ะฝนตก
ฝนตกมากเลย
มาป้าเดี๋ยวเป็นหวัดยิ่งไม่ยังไม่หายดีเลย
ไปไม่ทัน มาเยอะแล้ว
อุ๊ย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 
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว ดูที่มันรถจะมา
ฝนตก โอ้ยตกหนักเลยอ่ะ
ไปไม่ทันแล้ว
ตกหนักเลย ค่ะ โอ้ยขออนุญาตเข้าไปหลบฝนก่อนนะคะ ขออนุญาตเข้าไปหลบฝนระวังลื่นนะ หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน อุ้ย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  เนี่ยมีร้านกาแฟด้วยเจ๊ <laughs> เฮ้ย อยู่ดีๆตกหนัก ตกหนักเฉยเลยเดี๋ยว เราจะพาผู้ชมค่ะนี่เดินตากฝนนะคะจะเข้าไป ด้านล่างใต้องค์พญามุจรินนะคะมากเลยอ่ะ เห็นไหม เหมือนเราได้เข้ามาเดินในถ้ำเลยอ่ะ ถ้ำนาคานาคี อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยมากสวยมาก ดู สวยมากสาธุสาธุสาธุ วันนี้ร่มเย็นมากเลยพวกลูกๆมา เทวดาพรม น้ำมนต์ให้
อันนี้เขาเรียกถ้ำอะไรนะ
พญามุจริน มาด้านไหน สาธุสาธุสาธุ ลูกขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดดอนขนาดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ปักหมุดมาได้เลยนะคะวัดดอนขนาดตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมถ้าท่านใดสนใจที่จะมาเที่ยวมาขอพรนะคะก็สามารถปักหมุดมาได้นะปักหมุดมาได้เลยค่ะ เป็นสถานที่สวยงามร่มรื่น มากราบไหว้ขอพร วัดดอนขนาดตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เพื่อนคนไหน
มาอีกแล้วเมื่อกี้หยุดไปเธอมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฮะ
เพื่อนคนไหนที่ สาม
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะตามกันต่อนะคะคลิปต่อไปค่ะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกวันนี้ฝนตกต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวหยุดแล้ว